พี่บอลคือเป็น MC เหรอพี่หรือว่าเป็น
เป็น product ให้กับ Nissan ครับผม
โอเค ครับผม สวัสดีชาวบ้านเมืองออนไลน์ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นายก็พาทุกท่านเนี่ยมาอยู่ในบูธของ Nissan แล้วนะฮะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในบูธของ Nissan เนี่ยมีรถอยู่เยอะแยะมากมายเลย
หลายรุ่นมากเลยครับผม
หลายรุ่นมากๆนะ เท่าที่เรานับได้นี่ก็
ประมาณ 6-7 รุ่นใช่ครับผมรถที่นำมาเป็น10คันใช่ครับ
เป็น 10เหมือนกันนะฮะ 6-7 รุ่นเป็น 10 คัน ครับผม ทีนี้น่าจะถามพี่บอลนิดนึงว่าแล้วรถคันไหนรุ่นไหนเนี่ยที่มันเป็น signature ที่ถ้าเกิดคนที่มาเยี่ยมชมในงานเนี่ยในบูธ Nissan เนี่ยต้องเข้ามาดูต้องเข้ามาชมแน่นอน
ต้องเข้ามาดูเลยนะครับผม
คือรถรุ่นไหนพี่
signature ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Nissan Kicks นี่ครับผม
ก็คือรถคันสีส้มทางขวามือเรานี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่คันสีส้มนี่เลยใช่ครับผม
แล้ว พอ signature เนี่ยน่าเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยเขาต้องอยากรู้ว่ามันมีความพิเศษ
มีความพิเศษกว่ารถแบรนด์อื่นยังไง
แตกต่างยังไงกับรถทั่วไปใช่
ครับผมรถคันนี้นะครับจะเป็นรถ e-power เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบรนด์ญี่ปุ่นแทบจะทุกแบรนด์เลยยังไม่มีครับผมหลายคนอาจจะงงว่าe-power คืออะไร
ครับผม
e-power คือการนำเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใช้ร่วมกันอาจจะงงว่าคล้ายๆไฮบริดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม e-power คือการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน 100%เครื่องยนต์มีหน้าที่แค่ปั่นกระแสไฟแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยความประหยัดแล้วก็อัตราการเร่งอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่ารถเครื่องยนต์มากๆครับผมใช่
ก็คือเหนือแง่เลยคือว่าเหนือกว่า
เป็น step ที่เหนือกว่ารถไฮบริดใช่ครับผม
ไฮบริด
แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่รถตัวนี้ตัวท็อปมีให้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบเทียบเท่ากับรถยุโรปได้เลยไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลัง Around View Monitor เตือนก่อนชนเบรกก่อนชน ตัวนี้จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น one pedal นะครับผมก็คือเวลาที่เราเร่งเนี่ยเราก็แค่เหยียบคันเร่งใช่ไหมฮะแต่พอเวลาที่เราต้องการจะเบรกเนี่ยเราแค่ผ่อนคันเร่งขึ้นมารถจะทำการชะลอโดยใช้มอเตอร์เนี่ยหน่วงความเร็วของมอเตอร์จนกระทั่งรถหยุดใช่ครับผม
อ๋อ
จะเป็นการประหยัด
ก็คือแค่ถอดคันเร่ง
ใช่ครับผม
ก็คือถอดคันเร่งก็คือภาษาคนทั่วไปคือถอดคันเร่งก็คือรถก็จะเบรกอัตโนมัติเลย
ใช่ เบรกแบบนุ่มนวลนะพี่ไม่ใช่เบรกแบบหัวทิ่มนะ
เข้าใจนึกออกแล้ว
ครับผม
เบรกแบบ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆเบรก
ใช่
แค่การถอดคันเร่งแค่นั้น
ใช่ครับ
เอ๊แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจอยากจะครอบครองรถคันนี้เนี่ย
ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะสำหรับรถรุ่นใหม่เครื่องยนต์ e-power ฮะ
เครื่องยนต์ e-power เนี่ยนะครับสตาร์ทที่899,000 บาทจนกระทั่งตัวท็อปเนี่ย1,049,000 บาทนะครับผม
ซึ่งตัวนี้คือตัวท็อปถูกไหมฮะ
149,000บาทใช่ครับ
ก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากมาได้คันนี้เลย ราคาอยู่ที่
149,000 บาทครับ
149,000 บาท
ใช่
ครับผมเอ๊แล้วอีกอย่างหนึ่งเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยต้องการความประหยัดน้ำมัน
ครับผม
รถคันนี้มันไม่ต้องใช้น้ำมันอยู่แล้วถูกไหม
จริงๆรถใช้น้ำมันเพื่อปั่นกระแส
ใช้น้ำมันในการปั่นกระแสไฟเพื่อไปเลี้ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วอัตราการใช้น้ำมันนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พอ
อัตราการบริโภคโดยเฉลี่ยที่ประมาณ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้ยประหยัดมากๆนะฮะ
ประหยัดมากครับผมยิ่งถ้าหากว่าเราอยู่ในเมืองในสภาพการจราจรที่ติดขัดเนี่ย
ประหยัดมากๆนะฮะ
ตกประมาณ 26-27 โลลิตรเลยทีเดียว
ผมก็ถือว่าแสดงว่าต่อให้เป็นสมมติผู้ขับขี่ที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่รถติดแออัดเหมือนในกรุงเทพ
ครับผม
ก็ยิ่งประหยัดแล้ว
ยิ่งประหยัดประหยัดแน่นอนครับผม
ยิ่งประหยัด
ประหยัดกว่าไฮบริดแน่นอนครับ
ก็แสดงว่าตอบโจทย์ทั้งคนที่ชื่นชอบการรักสิ่งแวดล้อมด้วยถูกไหมฮะก็หนึ่งเลยคือตอบโจทย์สำหรับผู้ขับขี่ที่รักสิ่งแวดล้อมสองต้องการความประหยัด
ใช่ใช่ครับ รักสิ่งแวดล้อม ใช่ครับผม
สามแล้วก็ต้องการความ
อัตราเร่งที่ดี รถคันนี้จะตอบโจทย์ได้มากๆเลยทีเดียว
ใช่เพราะเราดูภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วจะสังเกตได้นะว่าดูภายนอกเนี่ยจะมีความเป็นสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เนี่ยขณะผมดูตรงเนี้ย โอเคครับผมก็สำหรับ signature ของบูธนิสสันในงานนี้ก็คือรถรุ่นนี้
นิสสันคิกครับผม
นิสสันคิดเครื่องยนต์ e-power
e-power ครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบ รถที่ เราเคลมว่าเหนือกว่าไฮบริดถูกไหมฮะ
เหนือกว่า
เราเหนือกว่าไฮบริด
ครับ
ครับผมอัตราการทดน้ำมันที่ประหยัดน้ำมันมากๆอยู่ที่
ประหยัดน้ำมันมาก โดยเฉลี่ยที่ประมาณ 23.8
23.8 นะครับ
ใช่ครับผม
พร้อมกับราคา
149,000 บาท
1,49,000 บาทเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ขอเรียนเชิญที่บูธนิสสันได้นะครับผมและก็นอกเหนือจากรถรุ่นนี้ก็จะมีอีก หลากหลายมากๆ
มากมายมากมายเลยใช่ครับ
เอาเป็นว่าแวะมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ครับผมยังไงต้องขอขอบคุณพี่บอล
ยินดีครับผม
มากๆด้วยนะครับสำหรับการให้ข้อมูลในครั้งนี้
ยินดีครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวน่าจะส่งท่านผู้ชมเนี่ยไปชมบรรยากาศรอบๆของบูธนิสสันต่อนะฮะเชิญชมครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ